สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม อีสานนครศิลป์เป็นยังไงบ้าง ขอวิจารณ์อีสานนครศิลป์ก่อน อีสานนครศิลป์เป็นลูกเมียน้อย หมายถึงว่าผู้บริหารทุกคนก็ ก็มีภาระหน้าที่ มีภาระหน้าที่ มีธุรกิจหลักเป็นของตัวเอง หลายคนบอกถึงว่าอีสานนครศิลป์คือเงียบแท้ มันก็เงียบอีหลี อีสานนครศิลป์น่ะ อืม เพราะว่าอย่าง เพราะว่า ผู้บริหารทุกคนที่มาลงทุนทำอีสานนครศิลป์ต่างมีธุรกิจหลักของตัวเอง เพิ่นก็บ่ได้มาคุกคีอยู่กับวงโดนๆจังมาเถื่อ จังบอดโนนเอาเสียเพิ่นก็มีธุรกิจเป็นพันล้าน มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งคลินิก มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ มีทั้งหมู่บ้านจัดสรรฟิตเนส ร้านอาหาร แล้วก็โรงงานเอียงได้หลายอย่างของเพิ่นล่ะ อุ้ยหลายอันหลายอย่าง เพิ่นก็บ่ได้มาปักหลักอยู่กับวงหมอลำ แต่ที่ทำเพราะ มักหมอลำ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้มาอยู่กับวงจังซี่นะ ส่วนเฮียหน่อยก็มีธุรกิจหลัก เกี่ยวกับเสื้อผ้าประตูน้ำแล้วก็รายการหมอลำไอดอล เพิ่นก็บ่ได้มาคุกคีกับวง ก็เลยเฮ็ดให้อีสานนครศิลป์ดูเงียบๆไปก็มารอเบิ่งว่าอีสานนครเขาจะว่าฉากงาม ฉาก ฉากอีสานนครศิลป์เนี่ยก็คือพี่อิฐทำเขาจะบอกว่าละเอียดมากขึ้นอลังการมากขึ้น สิเป็นแบบไหนสิเป็นเสาโดมโรมันหรือเปล่าจะเป็นแบบไหน เสาโดมโรมันนี่คณะหนูพานวิเศษศิลป์เคยทำเมื่อปีปีห้าหกห้าเจ็ดแล้วแล้วนี่แหละ หนูพานวิเศษศิลป์เคยเสาโรมันอีสานนครศิลป์ตอนนี้มีงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเจ้าภาพ งานเจ้าภาพอยู่ประมาณร้อยกว่างาน เดือนกุมภาว่างสี่วันเดือนมีนาว่างห้าวัน อีสานนครศิลป์ส่วนใหญ่จะเป็นงานเจ้าภาพหลาย อืมก็ดีใจน้ำเพลินอยู่มาลำนองใหม่ก็มีคิวงานหลายณตอนนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบกว่างานก็มารอเบิ่งว่าผลงานเพิ่นสิเป็นแบบไหนแต่ว่าเขาเจ้าก็ลงทุนเฮ็ดคือกัน ก็ต้องคือเอิ้นว่าหมอลำมันเป็นเอกเอกลักษณ์ของใครของมันเนาะอีสานนครศิลป์เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ สโลแกนเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่คาถาเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ อ่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมาแบบไหนคือคืออีสานนครศิลป์ทุกคนก็จับตาจ้องเบิ่งว่าจ้องเด้ จอบเบิ่งเด้ทุกคนจอบเบิ่งว่าเอ๊ะอีสานนครศิลป์สิเฮ็ดได้บ่ปีที่สองคนสิซาบ่ว่าซั่นว่าอืมถ้าคนซาก็สิมีงานเข้ามาลืมตื้มตั้มเข้าคนก็รอดูเนี่ยเงียบอีสานนครศิลป์เงียบเพิ่นบ่เฮ็ดโซเชียลเพิ่นก็เลยเงียบแต่มาถามว่ามีงานเจ้าภาพบ่มีงานเจ้าภาพหรือเพิ่นว่าโอ้มีงานเจ้าภาพห้องท้องเพิ่นคือบ่เฮ็ดโซเชียลก็ว่าเป็นเด้ <laughs> เพิ่นอาจจะว่าโอ้มีงานเจ้าภาพเนี่ยบ่เฮ็ดดอกโซเชียลเฮาบ่ฮู้เนาะว่าวางหมากวางเกมไปแนวใดอันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่างานโชว์งานโชว์ก็จะมีครูเต้มาทำวัฒนธรรมก็จะเป็นครูที สิออกมาแล้วใดกับบ่ฮู้ก็ต้องรอติดตามสามสิบกันยายนนี่เขาจะสิเปิดวงอยู่บ้านพักอีสานนครศิลป์จะมารูปแบบไหนถ้าปีนี้ตุ๊บนี่ป่ะวงอื่นแซงเลยล่ะ ก็ต้องบืนไหมได้ป่ะนี่พอลงปั๊บต้องบืนไหม คืออีสานนครศิลป์ปีปีวังหัน ค้นจอบ ปีนี้ก็ค้นจอบคือกัน ค้นจอบว่าสีสีเฮ็ดได้ซ้ำเก่าบ่เพราะอีสานนครศิลป์วางมาตรฐานตัวเองไว้สูงมาก หมายถึงว่าอีสานนครศิลป์เวทีแสงสีเสียงมันดูยิ่งใหญ่อลังการเนาะมันขึ้นมาแม้กระทั่งดนตรีแล้วก็ทีมศิลปินเนี่ยดันตัวเองขึ้นมา บางคนบอกว่ายี่ top ห้าบางคนก็ top เจ็ดว่าสันว่าบางคนก็แล้วแต่จะให้ top สอง top สามแล้วแต่แต่ว่าในภาพรวมไม่หันมองว่าก็ ก็บ่ขี้ไล่ อืมบ่ขี้ไล่เพราะว่าเพิ่นได้เวทีเสียงสีเสียงได้ความยิ่งใหญ่อลังการได้ดนตรีได้ทีมงานศิลปินที่เป็นมืออาชีพทุกคนเป็นมืออาชีพมาอยู่ในอีสานนครศิลป์กลับมาลองเมื่อวานฤดูกาลสีฮอดนี่มาตรฐานที่เพิ่นสร้างไว้หม่องเก่าเนี่ย หนึ่งจะไปอยู่ที่เดิมหรือเปล่าถ้าอยู่ที่เดิมแสดงว่ารักษามาตรฐานตัวเองไว้มาตรฐานตัวเองทำนี่ปั๊บจะของสีบืนไปซ้ำเก่าบอจะมากกว่าเดิมไหมถ้ามากกว่าเดิมโอกาสที่จะขึ้นขยับขึ้นไปก็มีเยอะเหมือนกันก็มาล้อลุ้นว่าผลงานฤดูกาลสีฮอดนี่ สิเป็นแบบใดแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าสิเด้ เฮียหน่อยไลฟ์สดบอกว่า จะปรับปรุงพัฒนาตลอดทั้งฤดูกาลว่าสันวาอืมสีเฮ็ดตลอดทั้งฤดูกาลคือมันเป็นยุคของการแข่งขันของวงการหมอลำเนาะปีนี้หลายคณะก็ลงทุนแบบฟาดกันแบบดุเดือดเลย ในเชิงของธุรกิจในเชิงของงานโชว์ คณะใดที่มีคิวงานหลายคณะใดที่สามารถเรียกร้องคิวงานเจ้าภาพได้คณะใดสิเฮ็ดให้ใจถือใจเจ้าภาพนี่แหละฤดูกาลนี้แหละเป็นฤดูกาลที่จะตัดสินว่าคิวงานปีต่อไปต่อไปต่อไปสำหรับหมอลำน้องใหม่สำหรับหมอลำเกิดใหม่สำหรับหมอลำที่มาเฮ็ดใหม่ที่สามารถบืนขึ้นไป เทียบเคียงกับหมอลำ สี่คณะได้ไหมอีสานนครศิลป์จะไปทิศทางไหนยังไม่รู้ว่าหนึ่งอีสานนครศิลป์จะรักษามาตรฐานตัวเองได้หรือไม่ ขอเชื่อว่าข่อยเชื่อเด้ในความคิดของข่อยในความเชื่อของข่อยเอง ขอมองว่าเวทีดนตรีแสงสีเสียง ได้ อันนี้ไม่หลุดมาตรฐานแน่นอนเพราะทุกคนคือมืออาชีพ เวทีฉากความยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้ข่อยขอคิดว่า บรรลุมาตรฐานเก่า เพราะได้ได้ฟังจากบอสโนตที่โพสต์บอกว่าฉากละเอียดมากขึ้นอลังการมากขึ้นฟังจากพี่อิดโพสต์บอกว่าปฐมคือวิจิตรงดงามอีสานนครศิลป์คืออลังการนะวาสันว่าว่าจังสี่เด้ก็ร้องเบิ่งว่าวิจิตรงดงามคือความเป็นไทยๆที่ปฐมที่ปฐมเขาเจ้าโพสต์ออกมาแล้ว ส่วน อีสานนครศิลป์ก็จะเป็นความอลังการหรูหราหรูหราฟูฟ่าอืมกลิ่นอายแบบเดิมนั่นแหละแต่ละเอียดมากขึ้นอยู่ที่ว่าเพิ่นจะหยิบอหย่างมานำเสนอแค่นั้น แฟนคลับนี่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับศิลปินให้กับวงหมอลำคณะใดมีแฟนคลับหน่อย หมอลำกะสิ เอื้อยอ้ายอยู่ยากเด้ อืมหมอลำต้องแฟนคลับแต่ละวงกะสิหนาแน่นเด้ ดันแข่งกันเด้เชียร์แซงกันเด้แต่ว่าอีสานนครศิลป์บ่มีติงน้ำหมู ตีร้อยคนตีเบิดสุคนผู้นี้ว่าจังสั้นผู้นั้นว่าจังซี่ผู้นี้ว่าจังสั้นผู้นั้นว่าซี่ทุกคนมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหมดเลยถามว่าวงจะปรับแบบไหน สิเอาใจผู้ใด วงก็ต้องมีเกณฑ์กลางสิเขาก็ต้องมีเกณฑ์กลางว่าโอเค แบบนี้แหละคือสิ่งที่จะนำเสนอ เอามาม่าแบบมูเจ้าเห็นมาม่าบ่ มาม่าเขาปรุงรสแบบใดมาม่าเนี่ย มาม่าเขาเจ้า ไอ้อันนี้ต้มโคงอันนี้ต้มยำกุ้งอันนี้อันนี้อันนี้นี้ปั๊บเหมือนมาม่าเลยค่ะ เพลงนี้ก็เปรียบเสมือนต้มยำกุ้งโชว์นี้เปรียบเสมือนต้มโคง โชว์นี้เปรียบเสมือนเป็ดพะโล้เห็นบ่ทุกโพทุกเพลงเขาก็ปรุงรสออกมาให้ เจ้ามักโชว์ใดเจ้าก็กินโชว์นั่นเจ้าก็เบิ้งโชว์นั่นเจ้าก็ฟ้อนโชว์นั่นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยฟ้อนตั้งแต่เต้ยแรกจะว่าฮอดเต้ยล้าค่ะผู้ลองคนน่ะผู้ลองคนกับนอนตั้งแต่โชว์แรกจะว่าฮอดเต้ยล้าค่ะ ฉะนั้นแล้วงานโชว์ของหมอลำแต่คณะก็เหมือนมาม่าไงคะ แต่ละรส อ่าโชว์นี่บ่รสต้มโคงโชว์นี่รสต้มยำโชว์นี่รสเย็นตาโฟค่ะโชว์นี้รสอะไรเห็นบ่มันก็มันก็มันก็ต่างกันอยู่แล้ว ความอร่อยไม่เหมือนกันค่ะมาม่าแต่ละห่อเนี่ยอร่อยทุกห่อแต่ไม่เหมือนกันเพราะคนละรสชาติงานโชว์หมอลำคือกัน คือกันบ่ต่างกันดอกเขาจะกับปรุงว่าพอดีผู้ใดมักเผ็ดกะใส่บักพริกผู้ใดมักเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไป ผู้ใดมักเค็มพอเฮ็ดโชว์มาปั๊บใครผู้ใดมักมวน ผู้ใดมักมวนก็กินเหล้าขาวลงไปที่หลักต่ำลงไปมันมวน <laughs> เพชรโชว์เนี่ยมาถือใจค่ะพูดยางเข่าปลาเลยค่ะปลาเฮียงไหล ไปปูสาดนอนอยู่ผุ่นค่ะ ถือโชว์เนี่ยมันมวนจังยางหอบสัตว์ออกมาอะไรตัวแม่นบอสนเอาเอออันนี้คือหมอลำหมอลำแต่ละวงไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละวงมีเอกลักษณ์งานโชว์แต่ละครูครูแต่ละครูงานโชว์แต่ละโชว์คอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์วงแต่ละวง ลงทุนไม่เท่ากัน ผู้ใดทุนหลายกับเฮ็ดหลายกับเฮ็ดใหญ่ อืมคอยเฮ็ดชุดคือกันขอเฮ็ดชุดคือกันแต่ชุดวงนี้ต้นทุนหลักร้อย อืมอีกวงหนึ่งต้นทุนหลักพันความอลังการความยิ่งใหญ่ มันต่างกันอยู่แล้ว อืมจะสิว่าโอ๊ยคือบ่คือคณะนั่นอ่ะผู้หนึ่งลงสิบบาทผู้หนึ่งลงร้อยหนึ่งเนาะมันก็บ่คือกันแล้วแม่นบ่ล่ะอืม ฉะนั้นแล้วไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะสาวน้อยโชว์วงค่าโชว์ ล้านห้าโอหาล้านโอหาแสน ป้า กะเทยเนาะ บ่มีความพอดีค่ะ พี่เต้ยบอกว่าดาราบางคนเขาจะเตรียมกัน อ่านก่อนไว้หนึ่ง ดาราบางคน ดาราบางคนเขาจะเตรียมกันทะเลาะกันให้เป็นกระแสต่อไปแฟนคลับหมอลำต้องสร้างเรื่องทะเลาะกันให้เป็นกระแสถูกต้องค่ะพี่เต้ย หมอลำเขาจะมักดราม่า หมอลำนี่คนเขานี่มักดราม่าดิ คนอีสาน ชอบความน่าสงสารคนไทยที่เป็นคนอชอบความสงสารมักที่ตนเวลาเขาเห็นบ่เวลาขอบริจาคอะไรปั๊บนี่ผู้ละห้าบาทสิบบาทเป็นเป็นหลายแสนคนล้านคนมันก็ได้เงินหลายล้านมันแป๊บเดียว ฉะนั้นแล้ว หมอลำต้องขายคอนเทนต์ขายดราม่า ขายสตอรี่ อะไรพวกนี้ คนหมอลำน่ะชอบ สีวายังกระสร้างค่ะว่าไปเลยค่ะสีวาดราม่าสีวาสั่งกระแสสีวาขายคอนทอกคอนเทนต์ทำไปเลยค่ะ กลุ่มวิจารณ์มีแค่หยิบมือเดียวค่ะแต่คนกลุ่มคนที่ชอบมีเป็นล้านคนมันคือกันเด้ ไม่เหมือนกันค่ะผู้มักตีบอก ซิมโคกนี่โอ้ยบ่แซ่บซิมโคกนี่บ่แซ่บก็กินคือเก่าบ่แซ่บก็กินคือเก่าบ่ม่วนก็เบิ่งคือเก่าหมอลำน่ะ มันบ่ถูกใจดอก อันมือใด เราเข้าปากม่วนมือใดพ้อกันพ้อหมู่ม่วนเบิดค่ะหมอลำน่ะ เออมือใดไปแบบ บ่ม่วนออกออกจากบ้านบ่ม่วนกับบ่พ้อหมู่ก็คือบ่ม่วนหมอลำเป็นจังซี่ อืม มือม่วนบ่ม่วนมือหาว่าห่าวเพราะว่าคนเนาะมือเมื่อยมือเมื่อยมือฝนตกมันสิไปหาวซุมื้อนี้จังได๋ <laughs>